ทุกคนคะเราเป็นคนไทยวันนี้จะมาชวนทุกคนมาอุดหนุนสินค้าไทยกันอย่างโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเรามีมากกว่า 450 ชุมชนเนี่ยเข้าร่วมโครงการผ่านแพลตฟอร์มนี้แล้ว ซึ่งก่อให้เกิดอัตราการจ้างงานเนี่ยเกือบ 6,000 คนเลย เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยได้รับจำนวนออเดอร์สินค้ามากๆ เขาก็ต้องไปจ้างคนในการผลิตสินค้าแบบนี้ต่อไปนะคะ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการสร้างงานสร้างอาชีพก็มากขึ้นด้วยเรื่อยๆ ซึ่งแพลตฟอร์มชุมชนยิ้มได้ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับคนในชุมชนทั่วประเทศเลยนะคะ และนี่ก็คือร้านค้าชุมชนยิ้มได้นะคะ ที่เรียกว่าเราคัดสรรสินค้าต้องบอกว่าแค่บางส่วนนะ มาตั้งอยู่ที่นี่ปตทสำนักงานใหญ่ ใครที่อยากจะช่วยอุดหนุนสินค้าของคนไทยนะคะ จากนี่เลยโครงการชุมชนยิ้มได้นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook ชุมชนยิ้มได้ หรือว่า www. ชุมชนยิ้มได้ภาษาไทยแบบนี้เลยนะ .com ก็สามารถช่วยอุดหนุนคนไทยได้แล้วค่ะ